ก็วันนี้นะคะเราจะมาลองตัวแบตเตอรี่อันนี้นะคะของ Kemei หรือ Kemei อะไรสักอย่างนะคะอันนี้ก็ประมาณ300บาทนะคะก็คือทรายทำแบตเตอรี่เสี่ยวมี่หายนะคะก็คือจะหายก็ไม่ใช่หรอกแต่เอาไว้ไหนก็ไม่รู้นะคะแล้วก็อันนี้ก็มันค่อนข้างมีน้ำหนักมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็น wireless นะคะแล้วก็มีสายชาร์จมาให้แล้วก็มีหัวตรงเนี้ยมาให้เปลี่ยนประมาณ 3-4 อันนะคะอันนี้เราก็ใช้เป็นเบอร์ที่แบบ สั้นที่สุดนะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันแบบถึงกับเห็นหนังหัวนะเราก็เลยใช้ครอบไว้แต่ว่ามันก็จะถอดนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยว จะเห็นว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างยาวมากแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะเราถ่ายจนเสร็จรอบแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะมาใช้เบอร์0นะคะเพราะว่าปกติถ้าทรายจะเก็บขอบตรงแบบตรงช่วงจอหรืออะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะคะก็จะใช้เบอร์0นะ แต่ว่าพอใช้เบอร์0แล้วเครื่องมันร้อน มันจะดู โล่งโล่งไป